เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาถึง part ที่ 2 นะคะของ calculator แล้วนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นฝนคำตอบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมาทวน direction นะคะ ซึ่งกระดาษพวกนี้นะคะ จะมีกระดาษ direction เนาะแล้วก็สอนวิธีการฝนให้เราเนี่ย ก่อนที่จะถึงข้อ 31 นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องอ่านละเอียดก็ได้นะคะ ข้อมูลพวกนี้เราควรที่จะรู้ก่อนสอบเนาะแต่ว่าไปถึงเนี่ยอาจจะนั่งดูคร่าวๆอีกครั้งก่อนก็ได้นะคะ ถ้าช่วงนั้นว่างๆนะคะ ดูทันนะคะ แต่ถ้าดูไม่ทันเนี่ยตอนสอบจริงข้ามได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องมาดูคลิปพวกนี้ก่อนนะคะ จะได้รู้แล้วก็เข้าใจว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะ เขาบอกว่า For questions 31 to 38, solve the problem and enter your answer in the grid as described below on the answer sheet. ก็คืออันนี้นะคะจะเป็น answer sheet นะคะ มันก็จะมีต่อยาวลงมาเนาะแบบนี้นะคะ ยาวลงมานะคะ แต่ว่าอันนี้ตัดแบบครึ่งๆนะ ให้เห็นชัดๆนะคะ ก็จะเห็นนะคะข้อ 31 32 33 34 35 นะคะ เคยมีวิธีการสอนฝนไปแล้วนะคะ สามารถไปดูได้นะคะทุกคน ถ้าใครนะคะทำมาตั้งแต่part no cal นะคะ ก็ควรที่จะต้องฝนอย่างคล่องแคล่วแม่นยำแล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งนะคะ อีกนิดนึงเนาะ ถ้าคำตอบที่เราได้นะคะเป็น2ส่วน3เนาะ เราสามารถใส่2ส่วน3แบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใส่จุด666 หรือว่าจุด667นะคะ เขาจะนับให้เรานะคะ คำตอบนะคะ สมมุติได้ 201 นะคะ เราจะชิดหน้าชิดหลังก็ได้นะคะ ชิดหลังชิดหน้าเอามาไว้แบบชิดฝั่งไหนก็ได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ อันที่จริงแล้วถ้าเลือกที่จะชิดฝั่งไหนแล้วก็ควรที่จะชิดฝั่งนั้นไปให้ทั้งแบบทั้งข้อสอบนะคะ แบบตอบเหมือนกันนะคะ สมมุติตอบ 10 นะคะ เราก็จะใส่ 10 อย่างนี้นะคะ หรือว่าจะใส่ 10 แบบนี้ก็ได้นะคะ ตอบ แบบเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นวิธีการฝนแบบชัดเจนเนาะ7นะคะ ส่วน 12 นะคะ ก็ใส่เลยนะคะ7วันนี้เป็นขีดนะคะถ้าเครื่องหมายทับเนาะ1 2 2.5 นะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ 2.5 อย่างนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ แล้วก็ ถ้าคำถามนะคะ มันตอบได้หลายคำตอบเนาะ สมมุติข้อนี้ตอบได้ทั้ง 2 3 4 เลย เป็นทั้ง 2 3 4 เนี่ยเป็นคำตอบ เราก็เลือกคำตอบใดคำตอบหนึ่งได้เลยนะคะ ไม่ผิดนะคะ หรือว่า คำตอบมี2คำตอบนะคะ เราก็เลือกคำตอบใดคำตอบหนึ่งนะคะ ในโจทย์มันจะระบุมาค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ ถ้า ได้คำตอบเป็นติดลบนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องทำนะ ไม่ต้องทำเลยนะคะ ผิดเลยนะคะ ไม่มีคำตอบติดลบนะคะ ยังไงก็ไม่มีนะคะ ถ้าคิดได้เนี่ยก็คือไม่ใช่คำตอบนะคะ อาจจะคิดเลขผิดหรือว่าอาจจะต้องมี 2คำตอบสมมุติว่าคิดมาแล้วได้ x เป็น 2 กับลบ2อย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องตอบ 2 นะคะ เพราะให้ตายก็ตอบลบ2ไม่ได้นะคะทุกคน ไม่มีนะคะ หรือว่าได้ 2 กับลบ3เงี้ยก็ต้องตอบ 2 ใช่ไหมคะ เพราะว่าติดลบเนี่ยตอบไม่ได้นะคะ ฝนไม่ได้นะคะ หรือว่าถ้าได้คำตอบเป็นลบ3กับลบ4เนี่ยผิดเลยนะคะ แสดงว่าคิดเลขผิดแล้วนะคะ เพราะว่าคำตอบเนี่ยของทุกข้อนะคะ ยังไงก็ อาจจะมีติดลบบ้างนะคะ แต่มันต้องมีเลขคำตอบสักคำตอบหนึ่งที่มันไม่ติดลบนะคะ หรือถ้าได้ติดลบหมดเนี่ยก็รู้ตัวเลยนะคะ ว่าผิดนะคะ คิดเลขใหม่ทำใหม่เลยนะคะ ห้ามฝนเป็นติดลบนะคะ ไม่ฝนไม่ได้นะคะ ไม่มีนะคะ ทุกคน ค่ะทวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาขึ้นข้อ 31 กันเลยนะ นี่ข้อ 31 นะคะ ชัดเจนไหมเอ่ย ขอโทษนะคะ ชึบโอเค ข้อ 31 นะคะ ข้อนี้ มาดูกัน เขาบอกว่า เออโห ชื่อยาก ถ้าเจอชื่อยากอย่างนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องอ่านเนาะ คุณ W นะคะ หรือว่าจะอ่านแบบฮาๆนะคะ แบบเป็นคุณยัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราแบบตลกตลกนะคะมาคลายเครียดกันด้วยคุณยัดกันดีกว่า <laughs> คุณยัดนะคะ can husk at least 12 dozen ears of corn per hour and at most 18 dozen ears of corn per hour. Based on this information, what is a possible amount of time in hours that it could take คุณยัด to husk 22 dozen ears of corn? เนี่ยทุกคนถ้าอ่านโจทย์แล้วงง ears of corn คืออะไร คุณวยัด husk คืออะไร ช่างมันค่ะทุกคน คุณอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างได้อย่างน้อย 12 โหลนะคะ dozen คือโหลนะคะ อันนี้ควรรู้เนาะ คุณอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างได้อย่างน้อย at least อย่างน้อย 12 โหลนะคะ ต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็มากที่สุดนะคะ at most นะคะ 18 โหลนะคะ ต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องแปลออกนะคะ คือ e เขียวๆนะคะ ที่เหลือเนี่ยอาจริงก็ไม่ค่อยจำเป็นนะคะ แปลได้ก็ดี แปลไม่ได้ก็ช่างมันนะคะ ถึงหน้างานแล้วนะคะ อย่าไปกังวลนะคะ ถ้าแปลไม่ได้ก็เอาแค่นี้พอค่ะ โอเคทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ได้ 12 ได้อย่างน้อย 12 ต่อชั่วโมง อย่างมากเนี่ย 18 แสดงว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย เขาได้ประมาณ 12 ถึง 18 ถูกไหมคะทุกคน เขาได้ประมาณ 12 ถึง 18 dozen เนาะ เขาถามว่า what is a possible amount of time ก็คือเป็นเวลานะคะ เขาให้หาเวลานะคะ นาเป็นชั่วโมงนะคะ that it could take Waya to husk 72 dozen ears of corn ก็คือเขาบอกว่าถ้าจะเก็บ 72 dozen เนี่ย เก็บ 72 dozen เนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ ง่ายๆเลยนะคะทุกคนข้อนี้ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเก็บได้ประมาณ 12ถึง18 นะคะ ถ้าเก็บ 72 เนี่ยต้องใช้กี่ชั่วโมง สมมติชั่วโมงหนึ่งเก็บได้ 12 นะคะ อันนี้เนาะ เราเก็บ 72 dozen นะคะ ชั่วโมงหนึ่งเก็บได้ 12สมมติชั่วโมงหนึ่งเก็บได้ 12 ใช้เวลาเท่าไหร่คะทุกคน กี่ชั่วโมง คิดในใจก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่ากดให้ดูแล้วกันเนาะ 72 หาร 12 ก็คือ 6 ชั่วโมงนะคะ สมมติเก็บได้ชั่วโมงนึงเก็บได้ 18 เลยนะคะ ก็คือ 4 ชั่วโมงนะคะ แสดงว่าเขาต้องใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะทุกคน 72 dozen เนี่ย ใช้เวลาประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเก็บแบบไวสุดๆเลยนะคะ ขอโทษนะคะ เก็บไวสุดๆเลยนะคะ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยได้ 18 dozen เลยนะคะ ทุกชั่วโมงเนี่ยเก็บแบบสุดสุดแรงเลยนะคะ เขาจะใช้เวลาแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเขาทำแบบช้าสุดๆนะคะ เก็บได้แค่ 12 เท่านั้นเอง เขาจะต้องใช้เวลาทั้งหมด 6 ชั่วโมงนะคะ แสดงว่า ใช้เวลาเนี่ยก็ต้องประมาณ 4-6 ชั่วโมงใช่ไหมคะทุกคน ก็คือ เขาถามเป็นหน่วยชั่วโมงนะคะ เราจะตอบ 4 5 หรือ 6 นะคะ ก็ได้หมดเลยนะคะ ข้อนี้ ไม่ต้องตอบแบบ 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะ 4.5 อะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะทุกคน ตอบ 4 5 หรือ 6 นะคะ in hours นะคะ เขาถาม in hours เนาะ ก็ต้องเป็นชั่วโมงนะคะ ข้อนี้นะคะคำตอบนะคะคือ 4 นะคะ หรือ 5 หรือ 6 นะคะ เท่านั้นเนาะ ง่ายไหมคะทุกคน ง่ายๆเลยเนาะข้อนี้ มาฝนกัน ข้อ 31 นะคะ สมมุติเราจะตอบว่า 5 ชั่วโมงนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะคะ 5 นะคะ 5 ชึบ หา 5 อยู่ไหนนะคะ 5 อยู่นี่ ใส่ไปเลยนะคะ แค่นี้เองทุกคน 5 ชั่วโมงนะคะ หรือถ้า 4 นะคะ ก็เขียนไป 4 นะคะ แล้วก็ฝน 4 อย่างนี้ก็ได้นะคะ งงไหมคะ มาดูอีกรอบนะคะ คุณอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างนะคะ ได้อย่างน้อยเนี่ย 12 โหลต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็อย่างมากเนี่ย 18 โหลต่อชั่วโมง ถ้าเก็บทั้งหมด 72 ชั่วโมงนะคะ อ่ะ 72 72 ต้องใช้เวลา เอ้ย ไม่ใช่เก็บทั้งหมด 72 ชั่วโมง เก็บทั้งหมด 72 โหลนะคะ ต้องใช้เวลากี่ชั่วโมง ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ขอโทษ ขอโทษนะคะ ก็คือ 72 โหลนะคะ อ่ะ มาดูกัน ถ้าเขาทำช้าสุดๆนะคะ 1 ชั่วโมงเนี่ยทำช้าสุดๆเนี่ย ก็คือเก็บได้แค่ 12 โหลเองใช่ไหมคะ อ่ะ 72 หาร 12 นะคะ แสดงว่าต้องใช้เวลาทั้งหมด 6 ชั่วโมงด้วยกันเลยนะคะ เยอะมากเลยนะ แต่ถ้าเขาขยันเนี่ย 1 ชั่วโมงเขาจะเก็บได้ 18 เลย แล้วก็ 72 มาหาร 18 นะคะ 72 โหลหาร 18 โหล แสดงว่าใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงถึงจะเก็บ ก็จะเก็บหมดนะคะ โอเค ถ้าเขา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เวลาประมาณ 4-6 ชั่วโมงในการทำนะคะ 4-6 ก็คือ 4 5 6 นะคะ ตอบได้หมดนะ ตอบเป็นจำนวนเต็มนะคะทุกคน ไม่ต้องตอบ5ส่วน2เอ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องตอบแบบ10ส่วน2ได้5นะคะ หรือว่าแบบ5ชั่วโมงครึ่งนะคะ หรือไม่ต้องตอบแบบ11ส่วน2นะคะ เป็นแบบ เหมือนแบบหารได้5ครึ่งพอดีก็เป็นแบบ5ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างงี้ไม่ต้องนะคะทุกคน 4 5 6 เท่านั้นเนาะ ตรงนี้ไม่งงนะคะ อันนี้ก็คือยิ่งเขาเก็บชั่วโมงหนึ่งเยอะเขาก็จะใช้ชั่วโมงน้อยใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะเสร็จไวใช่ไหมแต่ถ้าชั่วโมงหนึ่งเขาเก็บได้น้อยเขาก็ต้องใช้ชั่วโมงเยอะนะคะ อันนี้นะคะก็คือความสามารถเขานะคะ 72 โดเซนเนี่ยใช้เวลาน้อยที่สุด 4 ชั่วโมง ใช้เวลามากที่สุด 6 ชั่วโมงนะคะ ก็คือ 4-6 ชั่วโมงนั่นเอง ตอบอะไรก็ได้เลยนะคะ 4 5 6 ได้หมดเลยค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ